น้องอเล็กซานดร้ามารีวิวห้องใช่ไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่ทับทิมรีสอร์ทห้องเบอร์อะไรคะ
ห้อง N6
N6 นะคะ ถึงแล้วค่ะห้อง N6 ใช่ไหมน้องอเล็กซานดร้าถอดรองเท้าก่อนค่ะ นะคะไปในห้องนะคะ มีอะไรบ้างคะ
มีที่นอน
มีที่นอน โอ้โห ห้องสวยมากเลย มีวิวแบบรอบด้านมากเลยนะคะ มีที่นอนแล้วมีอะไรคะ โอเค มีโต๊ะทำงานตรงนี้ด้วย
ไฟเปิด มีไฟเปิดตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ และด้านฝั่งนี้คืออะไรคะ
นี่เหรอ
ตู้เย็น
เย็น
มีตู้เย็น มีเครื่องดื่ม มีกาแฟให้นะคะ ตู้เย็นเล็กนะคะเอาไปดูฝั่งนู้นสิ นี่เป็นโต๊ะทำงาน เปิดไฟเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีไฟโต๊ะทำงานนะคะ ห้องน้ำนะคะ สไลด์ค่ะ สไลด์ ฟืบห้องน้ำมีสองส่วนนะคะ อันนี้เป็นส่วนธุระหนักนะคะ ชักโครกมีช่องระบายอากาศ มีชักโครกนะคะ ปึ๊บ แล้วก็เป็นกระจก ปึ๊บ ฝั่งนี้ค่ะ เป็นฝั่ง อาบน้ำมี rain shower นะคะ ห้องน้ำกว้างแล้วก็ซิงค์กว้างด้วยใช่ไหม ชอบมากเลยนะห้องนี้เนาะ ถ้าพาไปดูวิวข้างหน้าสิ มีที่นั่งเล่นด้วยหรือเปล่า มีอะไรบ้างคะข้างนอกพาไปดูหน่อยสิคะ วิวแบบดีรอบด้านมากเลยนะคะ ดูเป็นไงไหมคะข้างนอกมีอะไรบ้าง
เรามีที่นั่ง
มีที่นั่งนะคะ
ใช่
นี่ไม่นอนพักผ่อนแบบชิลๆตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หันไปดูด้านข้างสิ วิวทะเลแบบนี้เลยนะคะ ห้องนี้ N6 นะคะ ถ้ามาเนี่ย request ขอ N6 นี้จะได้วิวแบบนี้เลยนะคะ น้องอเล็กซานดร้าตื่นมาเป็นไงคะ เห็นวิวไงคะ
ดี
วิวทะเลแบบนี้เลย ฟินมาก ฟินเวอร์นะคะ ทับทิมรีสอร์ทค่ะ อยู่อ่าวทับทิมเกาะเสม็ดนะคะ ห้อง N6 เดี๋ยวเราไปดูราคากันค่ะ ว่าราคาห้องนี้มีโปรโมชั่นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่ได้ซื้อโปรโมชั่นห้องรวมอาหารเช้านะคะ สามารถซื้อคูปองแยกได้นะคะ คูปองอาหารเช้าในราคา 200 บาท เด็กต่ำกว่า 7 ขวบ ทางโรงแรมไม่คิดค่าอาหารเช้านะคะ มาทานฟรีได้เลย อันนี้เป็นบรรยากาศของร้านอาหาร มีซุ้มกาแฟด้วยนะคะ ซุ้มเครื่องดื่มมินิบาร์ตรงด้านหน้าโรงแรมทับทิมรีสอร์ทนะคะดูกันไปช้าๆ ร้านอาหารบาร์ ร้านกาแฟอยู่บนชายหาดเลยค่ะ กลางคืนที่ร้านอาหารก็มีโชว์ควงไฟด้วยนะคะ สนุกสนานมากเด็กๆชอบมากเลยค่ะ ชมแบบเต็มอิ่มเลยค่ะ วิวทะเลหน้าที่พักเลยนะคะ สวยงามมาก ทะเลใส น้ำใสมาก ราคาห้องที่เรารีวิวนะคะ วันธรรมดา 2,450 บาท รวมอาหารเช้า วันหยุดนักขัตฤกษ์ 3,000 บาท รวมอาหารเช้าค่ะ long stay 5 คืนขึ้นไปอยู่ที่ 2,200 บาทค่ะ